แต่ว่าถ้าตอนนี้มันก็เท่ากับว่าเรามีทั้ง เรามีสี่ตาแล้วก็มีสี่หู เพราะว่ามันจะมีหูคน แล้วก็มีหูแมว <laughs> เอาไว้ให้ลูก สี่แขน ไม่ใช่ ไม่ใช่ละ ไม่ ไม่ใช่นะ เราไม่ได้มีสี่แขน ไม่ใช่โฟอาร์ม เราก็ชอบเรื่องเบนเทน แต่เราไม่เป็นโฟอาร์ม แต่บอกเลยว่าถ้า ถ้าในเรื่องเบนเทนอ่ะ เอเลี่ยนที่เราชอบมันจะมีอยู่สองตัว ตัวแรกเลยก็คือแคนนอนบอลนะ <laughs> ตัวที่สองก็คือโกสต์ฟิกนะ เราชอบสองตัวนั้นสุดๆละ ได้เวลาฮีโร่ออกโรง <laughs> ลูบหัวเราไหม อืม อุตส่าห์ไปเอาหูแมวมาใส่เลยนะ ถึงจะหายไปสองสามวันก็เหอะ แต่เรากลับมาแล้วเราเป็นเด็กดีใช่ไหม นี่ใส่แว่นด้วย เป็นเด็กดีตั้งใจ <laughs> จะบอกว่าตั้งใจเรียนก็ไม่ใช่ เราไม่เคยตั้งใจเรียนเลย สารภาพ ไม่เคยตั้งใจเรียน มีแต่ตั้งใจเล่นเกม <laughs> เดี๋ยวนะ เราตั้งใจเล่นเกมด้วยหรือเปล่าเนี่ย รู้สึกว่าเราตั้งชื่อไลฟ์ เราชอบตั้งชื่อสตรีมว่าโยนเกมอยู่ไปว่า <laughs> เรา เอ๊ะ หรือว่าเล่นเกมก็ไม่ตั้งใจเล่น แต่ใส่แว่นแล้วมันดูแบบตั้งใจมากขึ้นนะ อืม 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 ไม่เป็นไร ไม่ต้อง อ่า ไม่ต้องชมกันก็ได้ ลูบหัวก็พอ แต่อย่างหนึ่งที่ดีก็คืออ่า เดือนนี้มันเข้าช่วงฮาโลวีนนะ มันก็เหมาะเลยล่ะ เหมาะเลยที่จะแต่งแบบนี้ คิดว่าเหมาะเลยล่ะ ไม่ใช่แค่นั้นยังมีเขี้ยวด้วยนะ อยู่มาตั้งนานเพิ่งรู้ว่ามัน มีเขี้ยวได้งากงา งะ อะ ยื่นมือมาให้กัดทีดิ งะ งะงะงะ งะ อ๋อ อะอะ อะ งะ <laughs> พยายามจะ แยกเขี้ยว งะ อะ <laughs> อืม ไม่รู้เห็นไหม แต่น่าจะเห็นนะ อ้อ แต่ว่าอยู่ไกลๆมันก็มันก็ไม่ค่อยเห็นหรอกนะ ถ้าอยู่แบบปกติอย่างเงี้ย แต่ก็น่าจะเห็นบ้างแหละ ถามว่ามี เขี้ยวไว้ทำไม เอาไว้กัด เอาไว้กัดทุกคนไหม เอาไว้กัดคนดูไหม ถ้าเป็นช่องทั่วไปเขาจะบอกว่าอะไรนะ ไม่กัด จริงๆถ้ามีคนมาให้เรากัดได้มันก็คงจะดีแหละนะ แต่ไม่ได้กัดดูดเลือดหรอกนะ ใช่ ทายถูกแล้วฮะกัดแน่ พูดตามจริงอยากกัดนะ เราไม่รู้หรอกว่าช่องอื่นที่เขาอ่าคนอื่นนะถ้าเขามีเขี้ยวเขาจะ ไม่กัดจริงดิ แต่ถ้ามีเขี้ยวเราก็อยากกัดนะ ไม่งั้นจะมีเขี้ยวไว้ทำไม จริงไหม กัดหมดไม่สนลูกใคร <laughs> แต่ถ้าไม่กัดก็ต้องแบบว่ามีมีให้เราแทะมั่งนะ ให้เราแทะก็ได้ แบบ งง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 ง อะไรแบบนั้น ให้แทะได้มะ งะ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  งะ อ่า งื้อ งื้อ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  งื้องื้อ งื้อ งื้อ ไม่ให้กัดก็ให้แทะบ้างนะ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยว เขี้ยวที่มีมันจะเสียของนะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ กัดเข้าหรือเปล่า กัดเข้าหรือเปล่าหรอ ถ้าเอาตามวิทยาศาสตร์หรือฟิสิกส์ว่านะ ก็คงจะกัดไม่เข้าอยู่แล้วล่ะ แต่ถ้าหากว่า ถ้าหากทุกคน ถ้าหาก ถ้าหากคุณใช้ใจสัมผัส เราคิดว่าเราก็คงจะกัดเข้าไปในหัวใจได้นะ <laughs> เราคงจะกัดทะลุเข้าไปในหัวใจคุณได้นะ <laughs> ถ้าเปิดใจนะ ถ้าเปิดใจลองสัมผัสดูมันก็จะได้อยู่นะ <laughs> หรือไม่ก็ฝันว่ามีเราเข้าไปกัด ในความฝันก็ได้ นะ หืม หืม เนาะ อุตส่าห์กับ กับพริบ กับพริบตายิบยิบ ส่งซิก <laughs> นะ ถึงมันจะไม่ได้จริงก็แกล้งทำก็ได้ ยอมยอมหน่อยไม่ได้เหรอ ยอม ยอมยอมทำเป็นโดนกัดก็ได้ ยอมยอมทำเป็นโดนกัดก็ได้นี่นา เล่นด้วยหน่อยจี <laughs> อ่า อ้อนเก่งซะด้วย อ่า นานๆทีอ่ะ นะ ปกติไม่ค่อยอ้อนอยู่แล้วอ่ะ <laughs> เราอ้อนไม่เก่งหรอก นานๆทีก็รู้อยู่ ก็รู้อยู่ปกติเราไม่ค่อยอ้อน ก็รู้อยู่ปกติเราไม่ค่อยอ้อนใคร เราไม่ค่อยอ้อนคนดูเรา เป็นพวกแบบว่ามีอีโก้นะ แต่นานๆทีอ่ะ